โรคริดสีดวงไม่ใช่เรื่องตลกนะคะ
ก็จะเห็นว่าสามวันยุบสามวันฝ่อสามวันหายทันทีเนี่ยเป็นมาสองปีแล้ว
<laughs> ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะ
ตอนนี้เป็นกำลังใจให้พี่ก่อนเถอะ
เด็ก
หันหลังหันตูดให้พี่เลย
เด็กอาบน้ำให้
โอ้น้ำให้
โอ้โห อย่างที่พูดทำดีๆไม่พูดมั้งนะ
อ่าพูดมานะพูดมานะอืม
ภาพหาดูยากที่สุดในประวัติศาสตร์ ชาติไทยตอนนี้
ทำไมปากไม่ชาด้วยอ่ะไม่ขาชาอย่างเดียวฮะ
Prawfar_kk
ไปให้ถึงล้าน sub ฝากกด subscribe ให้พาวหน่อยนะคะ
สวัสดีค่ะ อยู่กับพราวในช่อง Prawfar_kk นะคะ วันนี้เปิด vlog แบบใหม่แบบสับแบบอยู่ที่โรงพยาบาล <laughs> ทุกคนจะบอกว่าโรคริดสีดวงไม่ใช่เรื่องตลกนะคะ ถ้าเป็นระยะแรกก็ต้องมาทำเลย อย่ารอให้ต้องเป็นระยะหนักๆ แล้วมันจะเจ็บตูด ใช่ไหม
ใช่
เสี่ยทำการเลเซอร์ออกไปแล้ว เป็นยังไงมั่งอะความรู้สึกอะบอกหน่อยเอาความจริงเลยนะ เอาแบบเอาแบบไม่โกหกเลยนะ
คือเป็นมานานแล้วของพี่เนี่ยเป็นมาประมาณจะสิบปีแล้วมั้งเป็นจากเริ่มต้นก็คือถ่ายเป็นเลือดครั้งแรกเลยเนี่ยที่ไปรักษาก็คือใช้วิธีการก็คือใช้ฉีดยาเพื่อให้มันฝ่อโอเคมันก็ดีขึ้นตอนนั้นมันยังเป็นไม่มากมันเป็นแบบขั้นแรกๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็หลังจากนั้นปั๊บมันก็จะมาแบบเนี้ยเป็นเป็นหายหายเป็นเป็นหายหายอยู่อย่างเงี้ย
อืม
พอมาถึงระยะเวลาหนึ่งตอนที่ก่อนจะแต่งงานอ่ะก็เจ็บ
เจ็บมากไหม
เจ็บแบบถ่ายเป็นเลือดแล้วถ่ายเป็นเลือดอีกแล้ววันหนึ่งที่ไปนอนโรงพยาบาลอ่ะก่อนแต่งงานหนึ่งวันอ่ะจากวันนั้นถึงวันเนี้ยคิดดูดิจะสองปีแล้วอ่ะตอนนี้คือช่วงสองปีที่ช่วงเวลาที่แบบทรมานมากสองปีเนี้ยเพราะว่าเจ็บทุกวันแล้วเวลาเข้าห้องน้ำทีก็คือแบบ โอ้ย
นั่งนานแบบสาเหตุที่พี่เป็นเพราะว่าพี่ชอบนั่งห้องน้ำนานมาก
เพราะเวลามันเป็นมันถ่ายมันถ่ายไม่ไม่สุดเพราะมันเจ็บมันต้องเบ่งเบ่งเบ่งเรื่อยๆแล้วพอยิ่งเบ่งมันก็ยิ่งเจ็บยิ่งเบ่งมันก็ยิ่งเจ็บแล้วโรคนี้มันเป็นโรคที่ต้องบอกเลยว่าเป็นโรคที่คนเป็นเยอะมาก
จริงเหรอ
แต่ว่าไม่ค่อยกล้าที่จะมาหาหมอเพื่อจะรักษา
ก็เขาเขินน่ะ
เออเขาเขินพอคนเป็นปุ๊บก็เลยใช้วิธีในการที่จะซื้อยาออนไลน์ก็จะเห็นว่าสามวันยุบสามวันฝ่อสามวันหายทันทีเนี่ยเป็นมาสองปีแล้ว
<laughs> ก็ยุบยุบหายหายใช่ป่ะมันมันแค่ทุเลาป่ะ
มือคือมันไม่มัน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 ไม่ใช่เป็นการรักษา มันคือการบรรเทาผมมาซื้อทุกยี่ห้อที่มีในประเทศไทยเอางี้ดีกว่า
กินเยอะมากไม่รู้อะไรสารพัดไปหมด
ทุกครั้งที่ซื้อมาก็จะมีความหวังเสมอว่ายาอันนี้จะทำให้เราหายแต่มันไม่มีทางหายถ้าเป็นแล้วคือต้องผ่าตัดต้องตัดมันออกมันถึงจะหายแต่ว่าถ้าสมมติผ่าตัดเสร็จแล้วยังใช้พฤติกรรมเดิมๆก็คือยังแบบนั่งห้องน้ำนานๆยังแบบว่ากินอาหารแล้วก็แบบว่าย่อยไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นปัญหากลับมาอีกครั้งหนึ่งและสุดท้ายแล้วเนี่ยผมนี่แหละคือเอ็กซ์เพรสตัวจริงเรื่องริดสีดวง ผมแนะนำนะ ถ้าเกิดคุณเพิ่งเป็นใหม่ๆ คือพราวเนี่ยตอนแรกไม่รู้ด้วยว่าเป็น
ทำไม่เป็นพามารู้ตอนที่ตอนท้องเพราะว่ามันแบบถ่ายไม่ออกมันเจ็บอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อืม เป็นเสร็จปั๊บเนี่ย พอตอนท้องมันก็อาการมันก็จะรุนแรงขึ้นใช่ไหม แล้วพอเสร็จแล้วเนี่ย วันที่ผมมาผ่าตัดอะบังเอิญจังหวะโชคชะตา หมอที่ผ่าตัดให้ผมเป็นเพื่อนสมัยเรียนมัธยมด้วยกัน
<laughs>
เพื่อนก็เลยเห็นตูดผมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เขินไหม
ไม่เขิน เพราะตอนผ่าสลบไม่รู้เรื่อง
คุณหมอชื่ออะไร
คุณหมออานนท์
คุณหมออานนท์เดี๋ยวพาแปะรูปคุณหมอไว้ให้ คุณหมอน่ารักมาก
คือหมออานนท์เป็น expert เรื่องของริดสีดวงโดยเฉพาะ คือ expert เรื่องของการผ่าตัดเนี่ยโดยเฉพาะเลย แล้วก็ทำแผลสวย แต่ของผมเนี่ย
ดูได้ไงทำแผลสวย
ผมคงจะพูดความจริงอะนะว่าผมอะทำแต่ว่าผมเจ็บ เพราะว่าผมมาเป็นหนักแล้ว
เป็นแบบระยะเลือดไหลไม่หยุดอ่ะ
คือผมผมเป็นแบบในขณะที่ว่าเรียกว่าต้องผ่าตัดหูรูดแล้วอะ
อืม
เออ
แฉตัวเอง
ประมาณนั้น
เฮ ทุกคนถึงเวลาแล้ว เฮ้อทุกคนกลัวพอถึงเอาจริงๆก็แอบกังวลนะ
อ่ะ
ก็แนะนำว่าถ้าเป็นระยะเริ่มต้นเริ่มแรกก็มาทำให้มันเสร็จๆอย่าปล่อยทิ้งไว้นานนะคะ แล้วก็ที่โรงพยาบาลนี้ก็ดูแลดีมาก ก็เป็นอีกช้อยส์หนึ่งแล้วกันเนาะที่ที่อยากฝากเอาไว้
โรงพยาบาลอะไรยังไม่บอกเลย
โรงพยาบาลเวชธานีทุกคน
เออ โอเค เดี๋ยวไปผ่าตัดแล้วเดี๋ยวออกมาค่อยเจอกัน
ลืมเดี๋ยวเด็กจะไม่มีแรงพูดแล้วเด็กเห็นพี่ตอนนั้นแล้วพี่ไม่มีแรงพูด
โอเค ย้ายเตียง
นี่ห้ามแอบดูโทรศัพท์เด็กนะ
โอเค บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
ห้ามแอบดู ถ้าพี่อยากดูพี่พี่ต้องจำวันที่พี่ขอเด็กเป็นแฟนได้
โอเค เอาบ๊ายบาย จะพาชมห้องนะครับ นี่เป็นห้องสูตรของโรงพยาบาลเวชธานีนะครับ ผมมาครั้งที่แล้วก็ได้ห้องดี วันนี้แต่ว่าห้องใหญ่กว่าเดิมนะครับ นี่คือห้อง living room ที่ทานอาหาร มีไมโครเวฟ มีตู้เย็น มีเครื่องใช้เครื่องครัวนะครับ เพียบนะครับ แล้วก็ห้องผู้ป่วยนะครับ มีห้องน้ำสองห้องนะครับ มีห้องน้ำห้องหนึ่งนะครับ อีกห้องหนึ่งก็อยู่ด้านนอก แล้วก็เตียงของผมในคืนนี้ที่จะนอนนะครับ ก็จะเป็นเตียงนี้นะครับผม เตียงเฝ้าไข้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าหลังจากที่ผ่าตัดเสร็จแล้วพราวฟ้าจะเจ็บขนาดไหน เดี๋ยวลุ้นกันอีกสองชั่วโมง ตอนนี้เวลาเที่ยงก็จะน่าจะออกมาจากห้องผ่าตัดประมาณบ่ายสองโมงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพราวฟ้าจะมีอาการเป็นยังไงบ้างนะครับ เขากลับมาแล้ว เขากลับมาพร้อมตูดใหม่อ่ะตื่นนอนไปที่เรียบร้อยนะครับ อื้อหือนอน สามสี่ ชั่วโมง คุณพราวฟ้ากับอาหารมื้อแรกเป็นอะไรครับเนี่ย
อืม ทำมันไกล
ข้าวมันไก่กินไปแล้วจะหมดแล้วเนี่ย แล้วมีอะไรซุปไก่อ่ะเป็นยังไงความรู้สึกตอนนี้
พี่บอกว่าเจ็บมากเลยทำไมเด็กไม่เจ็บอะไรสักนิดเลยแบบศูนย์อะ
ศูนย์เปอร์เซ็นต์เลยเหรอ
อืมแต่เจ็บที่สุดตอนเจาะน้ำเกลือเนี่ย
ศูนย์ไม่เจ็บเลย
ศูนย์เปอร์เซ็นต์เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ด้วย จริงเหรอ
แต่ว่าเขาบล็อกหลังให้ทุกคนนี่มันเหมือนเป็นการทำครั้งยิ่งใหญ่เลยนะ เหมือนเป็นการทำแบบคลอดลูกอะเธอเขาวางสลบเสร็จบล็อกหลังอีก
วางยาสลบอ่าบล็อกหลังอ่าไม่ให้เจ็บ
ตอน ตอนที่เด็กเข้าไปในห้องนั้นแล้วอะเด็กก็จะรู้สึกว่าเขาใส่ยาให้ใช่ไหม แล้วยามก็จะวิ่งมาถึงตรงนี้แล้วอุ้ยคุณพยาบาลมันแสบแล้วค่ะ มันแสบแล้วค่ะ
อ่า
แสบแสบแสบ
หลับเลยอ่า
คุณพาคุณพาอย่าเพิ่งหลับค่ะย้ายเตียงก่อน พยาบาลที่นี่เหมือนสนิทกันแล้วทุกคนเมื่อครั้งที่แล้วอ่ะพยาบาลก็เก็บไข่ให้เราที่นี่แหละ ตอนแรกก็คือขามันชาไปเลยนะ แบบมันไม่มีความรู้สึกเลย ตอนแรกเด็กคิดว่าเด็กยืนได้ใช่ปะแล้วเด็กก็ขึ้นปวดฉี่อ่ะ
อืม
พี่ก็พยุงไป แล้วพอยืนขาสองพื้นถึงปั๊บ
ยื่นขาถึงพื้นไม่ขาสองพื้นคืออะไรขาสองพื้น
ยืนขาถึงพื้นสองข้างอ่ะ
อ่า อ่า
มันเหมือน
แล้วตอนนี้เป็นไง
ตอนนี้มันขาชาอยู่
เขาบอกว่าสักสองทุ่มตอนนี้มันหกโมงเดี๋ยวถ้าสองทุ่มก็จะกำลังขาก็จะกลับมาสรุปก็คือว่า
สอง
ทุกอย่างโอเค
ทุกอย่างโอเคดีมากใครใครยังเป็นไม่เยอะนะ
อ่า เออเออ
มาทำอันนี้พูดจากใจจริงเลยนะ มันชิลเนี่ยทุกคนออกมา ก็ได้กินข้าวแล้วก็ดู Netflix นะคะ
อ่า
คนจะนอนรอก็นอนไปนะ ทุกอย่างสะดวกสบายมาก
อืม เรื่อยมากเลยอืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอยากให้ทำตอนนี้เลย คือประกันชีวิตนะคะ อันนี้คือสำคัญ
อืม
มาก
ควรเลยของพี่เหรอยอดค่าผ่าตัดริดสีดวงผ่าตัดหูรูดนอนนอนสองคืนปกติเขานอนคืนเดียวผมนอนสองคืนเพราะว่าผมไม่ไหวผมเจ็บมากสองแสนสามหมื่นสี่พันกว่าบาท
พี่นอนสองคืน
แต่ว่ามีประกันไง
ประกันจ่ายหมด
ประกันใจหมดอ่าประกันใจหมดของพราวฟ้าก็ประมาณแสนกว่าบาท
แสนแปด
แสนอะไร แสนแปดอืม
เราทำประกันปีละสามหมื่นเอง
อืมแต่ของพี่พยาประกันแพงอืม
ก็ cover หมด ของพี่เสี่ยโบ๊ทประกันปีละสี่แสนถ้าไม่ cover นะ
อืมมัน cover เครื่องอะเลิกทำ
เลิกทำ
นะ
เดี๋ยวให้กำลังใจเด็กหน่อย
เด็กไม่เป็นอะไรเลยเด็กต้องให้กำลังใจเลยเด็กที่ชิลมากไม่ได้รู้สึกอะไรเลยแบบไม่ได้รู้สึกเจ็บปวดไม่รู้สึกแบบเหมือนพี่อ่ะของพี่นี่คือขยับซ้ายก็โอยขยับขวาก็โอย
ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะ
ตอนนี้เป็นกำลังใจให้พี่ก่อนเถอะ
ตอนที่พี่เป็นเด็กดูแลพี่อย่างดี้เลย
โอ ยเลยพี่อย่างดีเลยนอน
เด็ก เด็ก
หันหลังหันตูดให้พี่เลย
เด็กอาบน้ำให้
โอ้น้ำให้
โอ้โห อย่างที่พูดทำดีๆไม่พูดมั้งนะ
อ่าพูดมาเพิ่งนะพูดมานะอืม
เด็กทำทุกอย่างเลยนะ ไม่นั้นให้อยู่คนเดียวเลย ถ้า ถ้าเก่งอะ
เออ เออเออเก่งเนี่ยอืมตีกันตื่นมาก็ตีกันเลยอ่ะแล้วเนี่ย
แล้วไม่ต้องออกไปอยู่ข้างนอกมาอยู่ตรงนี้ เด็กจะดูหนัง Netflix แล้ว
เรื่องนี้พอเอา ห้องเอาจากไหนฟรีอ่านไหนฟรี ตื่นมาก็ยุ่งทันที
แล้วก็ขอบคุณนี่ด้วยค่ะ
แล้ว
น้ำส้ม
แล้วสัญลักษณ์นี่นะสัญลักษณ์ของการ
น้ำส้มของพี่หมูกับ
พี่เก๋
พี่เก๋ พี่หมูอร่อยมากเลย
ใช่
แล้วก็มีผลไม้หลายอย่างมากเลย <laughs> ประทังชีวิตแบบชื่นใจมาก
แล้วสัญลักษณ์ของคนที่มาผ่าตัดที่สีดวงก็คือจะได้หมอนโดนัทที่กลับบ้านไปทุกคน
ขอบคุณนะคะ <laughs> หมอนรองตูด
เออทุกคนจะได้หมอนที่กลับบ้านไปทุกคน
เสี่ยเขาภูมิใจนำเสนอไหม แต่ทุกวันนี้คือไงต้องพกหมอนโดนัทไปสองคนผัวเมีย <laughs> ไปนั่ง
ถือคนละควง ควงไปคนละ
ตลกว่ะพี่ โอ้โห ภาพหาดูยากนะเนี่ย ภาพหาดูยากที่สุดในประวัติศาสตร์ ชาติไทยตอนนี้
ทำไมปากไม่ชาด้วยอ่ะไม่ขาชาอย่างเดียวฮะ ฮะปากน่าจะชาด้วยนะ ฮะ
<laughs> อ่าไหนลองพูดดีๆลองพูดดีๆหน่อยให้
เจ็บไหมโอ้ลูกเล็กน่าสงสารจริงๆเลยนะเนี่ยโอ้โห
นะครับครับด้วยครับเอ้ยเฮ้ยเริ่มแรงแล้ว ดีๆดีๆแบบไหน
รักเมียที่สุดเลยโอ้ที่สุดในดวงใจ
เอาพูดแล้วมองตามองกล้องด้วย
ดีใจมากวันนี้เมียไม่สบาย
เฮ้ยพูดดีๆ
เอา โอ้เอาเสียใจมากเลยวันนี้เมียเมียเจ็บโอ้นอนไม่หลับแน่ๆเลยคืนนี้ต้องนอนพะวงทั้งคืนแน่ๆเลยล่ะ
พูดไม่ดูไม่ดูจริงใจเลย
ไม่อะไรกัน ไม่ดีใจอีกแล้วโอ้เอาใจยากจังเลยอ่ะ
<laughs> เอา ตกกลางคืน มันขาชาแล้วทุกคน
มันก็ต้องชาลูกเพราะมันบล็อกหลังอ่ะ อืม
ทำยังไงให้มัน ให้เลือดมันลงมาอยู่ข้างล่างก่อน
ให้มันยัง ตอนนี้มันถึงล่างอ่ะอ๋อนี่คือสูตรของเธออ่ะแล้วอีก
ใช่เพราะตอนนี้ขาข้างนี้เนี่ยยืนได้แล้ว
อ่า
แต่ว่า
อ่า
ข้างซ้ายอ่ะ
อ่อนแรงอ่า
ทำยังไงดี
เต้นไหมเต้นไหมต้องทำยังไง
มันไม่ได้หรอก
แล้วมันจะดีขึ้นไหมยืนอย่างนี้มันจะดีขึ้นไหม
เดี๋ยวว่าดีขึ้นนะ
อ่ะ หายซ่าไหมอืม หายซ่าไหม
ไม่
เอาไม่หายซ่า
รู้ไหม
อ่าโอเคโอเคพอแล้วอ่ะน้องนั่งนั่ง
เอาขาลง
อ่ะขาลงขาลงอ่าโอเคยังท่าได้ยัง
ถ้าได้แล้วแต่เหมือนจะปวดฉี่อะ
เอาปวด
อะไร
เอามา
พูดว่าอะไรเมื่อกี้
เอาลุกมาฉี่ดิไป
เมื่อกี้พูดว่าอะไร
ลุกมาฉี่เลยค่ะ
ไม่ใช่
ใช่ลุกมาฉี่เลย
<laughs> อ๋อ เมื่อกี้พูดว่า แล้วก็ไม่ลุกไม่ฉี่ตั้งแต่เมื่อกี้เอ้า
เออเออ
ก็ไม่เพิ่งปวดตอนนี้จะให้ฉี่เมื่อกี้อะไรอ่ะ
ใช่ใช่
เออ
ไม่ต้องถ่ายตอนฉี่มั้งเออจะถ่ายอะไรถึงขนาดละเอียดขนาดนั้นน่ะไม่ต้องถ่ายตอนฉี่หรอก
เด็กเขาไม่เห็นกันเลยเขาเห็นเด็กที่ตรงหน้า
โอ้โหจะรีวิวอะไรขนาดนั้น
นี่ไงมันก็จะฉี่ได้ แล้วเธอก็นั่งเฝ้าฉันไปด้วยตอนฉี่ อ่า ตอนนี้เที่ยงคืนได้เวลานอนแล้วค่ะ
อ่าค่ะกินยาเรียบร้อย
ตอนนี้ก็ ใช่
อ่า
เวรกรรมของพี่โบ๊ทจะจบลงตอนเด็กหลับตา
โอ้เป็นสิ่งที่รอคอยมาตั้งแต่สองทุ่มครึ่ง
เฮ้ย ทำไมอย่างเงี้ย
เฮ้ยทำไมอย่างนี้อะไรวะ อ่ะนอนนะลูกหลับสักทีเอาไม่ดีเอาทำยังไงอ่ะทำไง
หอมดีๆหน่อย
อืมอะไรกัน
หอมเหมือนปกติที่เคยทำไม่ต้องหอมแบบการแสดงหน้ากล้อง
อ๋อเหรอเหรอเหรอ อืม
<laughs> มาแล้ว <coughs> วันที่สองแล้วนะคะ วันนี้เราก็อาบน้ำเสร็จแล้ว เตรียมตัวกลับบ้านแล้วค่ะ ความรู้สึกวันนี้ก็คะแนนความปวดสิบ พาวให้แค่หนึ่ง เราก็เลยแนะนำว่าแบบถ้าใครเริ่มเป็นระยะแรกเนี้ย
อืม
คือย้ำหลายรอบมากในคลิปนี้นะคะ ก็รีบตัดสินใจมาทำ มันจะได้ไม่เป็นระยะสองสามสี่
คือทำที่ไหนก็ได้ทำที่ไหนก็ได้ที่แบบเราคิดว่าเราโอเคอะไรอย่างเงี้ย
ลองศึกษาค่าใช้จ่ายก่อนเนาะ แต่ละโรงพยาบาลก็ราคาจะไม่เท่ากัน แต่ว่าเราอ่ะเลือกมาทำที่โรงพยาบาลเวชธานี
ใช่
เพราะว่าตั้งแต่ครั้งที่แล้วแล้วที่พามาฝากไข่
อืม
แล้วก็คือพนักงานทุกคนแพทย์พยาบาลแบบดูแลเราดีมาก แล้วเราก็เลยรู้สึกแบบอุ่นใจอ่ะ
อืม
แล้วเขาก็ดังเรื่องการทำริดสีดวงด้วยนะ ตั้งแต่เสี่ยพูดไปในคลิปที่แล้ว
ใช่ เพื่อนๆที่สิงคโปร์เนี่ย
อืม
รุ่นเดียวกันเนี่ยก็มีอยู่ประมาณสักหลายร้อยคนน่ะ
ค่ะ
หมอบอกว่าแชทแตกเลยเพราะว่าเพื่อนๆก็คือส่งคำถามมาถามเยอะมากเพราะคนเป็นเยอะมาก
นี่เราสองคนก็กำลังรอคุณหมอมาเพื่อจะได้แบบว่าถามถึงวิธีการปฏิบัติตัวหลังจากกลับบ้านว่าต้องทำยังไงบ้าง
อืม
รอคุณหมอมาแล้วเผื่อจะมีคำถามอะไรเขาจะได้ถามคุณหมอตอนนั้นด้วยเพื่อนเพื่อนจะได้รู้ไปด้วย เอาจริงเขาไม่ได้จ้างเราเลยนะคลิปเนี้ย แต่พารู้สึกแบบอยากขอบคุณที่เขาดูแลเราดีมากดูดิ ห้องเฮิงก็คือให้เราอยู่แบบดีที่สุดอะไรเงี้ย ทั้งๆที่แบบประกันจ่ายก็ส่วนหนึ่งแหละ แต่การดูแลรักษามันก็อีกส่วนหนึ่ง พอรู้สึกว่าพนักงานแพทย์ทุกคนเขามีน้ำใจ
เขามีน้ำใจ มีน้ำใจมีน้ำใจแล้วก็
เออแบบ
แล้วก็
คุ้มค่า
คือจริง
กับการที่จะมาที่นี่ หลายคนถามว่าเฮ้ยถึงกับต้องวางยาสลบบล็อกหลังเลยเหรอ เหมือนกันแบบผ่าตัดคลอดลูกเลยอะไรเงี้ย
คือจริงๆที่ต้องยาวางยาสลบบล็อกหลังเนี่ยมันไม่ใช่เพราะอะไรหรอกเพราะว่าจะได้บรรเทาเวลาเราผ่าตัดอ่ะหนึ่งคือความกังวลมันเกิดขึ้นแล้วถ้าสมมติว่า
มันดูเป็นเรื่องใหญ่อะไรเงี้ย
ถ้าเกิดสมมติว่าเราไม่วางยาปั๊บสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือเราก็จะแบบแพนิคอะไรอย่างเงี้ยไอ้เรื่องการบล็อกหลังเนี่ยก็คือเพื่อที่จะให้เราไม่ต้องเจ็บ หลังจากที่แบบคือสมมติปกติมันผ่าคือมันมันคนเรามาตัดเนื้อเราออกเนี่ยปุ๊บมันไงมันก็ต้องเจ็บคือมันแล้วแต่ว่าคนนี้เจ็บมากคนนี้เจ็บน้อยมันอยู่ที่อาการของคนคือเราจะบอกไม่ได้ว่ามาทำเถอะไม่เจ็บหรอกมันมันไม่พูดแบบนั้นไม่ได้
อืม อืมแล้วแต่แล้วแต่คน เพราะว่าบางคนเขาก็เป็นขั้นหนักแล้ว
ใช่
เหมือนเหมือนพี่พยาบาลบอกว่าบางคนหูมาเป็นก้อนเท่ากำปั้นก้อนเท่าหัวเด็กคือเขาทนจนถึงขนาดนั้นอ่ะ
ลิซิโดเนี่ยมันมีสี่ระยะ
ค่ะ
ระยะแรกคืออยู่ข้างในใช่ไหมระยะที่สองเนี่ยมันเริ่มมีเลือดออกระยะที่สามนี่คือแบบว่าเวลาถ่ายติ่งมันจะออกมาข้างนอก
อืม
แล้วเวลาถ่ายเสร็จแล้วต้องเอามือยัดกลับเข้าไป อันนี้คือระยะที่สามส่วนระยะที่สี่นี่คือระยะหนักที่สุดแล้วคือติ่งกลับไปข้างในไม่ได้แล้ว
อืม อย่าให้ถึงขั้นนั้นเลย อย่าไปเขินค่ะ
สุดท้าย
คุณหมอเขาเห็นมาไม่รู้กี่ร้อยกี่ล้านตูดแล้ว
อืม
ก็มาลองปรึกษาหมอที่ที่ตัวเองคิดว่าถูกจริตด้วย แต่สำหรับพาวกับเสี่ยคือพามาทำกับ เอ่อคุณหมออานนท์ ตึ้งหน้าคุณหมอให้ตรงนี้นะคะทุกคนแล้วก็จะทิ้ง
อืม
description ไว้ให้ด้านล่างเนาะสำหรับใครที่อยากมาทำที่โรงพยาบาลเวชธานีนะคะ กดดูตรง description ได้เลย เดี๋ยวรอคุณหมอมาแล้วเดี๋ยวเราคุยกับคุณหมออีกทีนึงค่ะ
อืม
อ่ามาแล้วนะคะ เราอยู่กับคุณหมออานนท์หรือว่าคุณหมอตูม
สวัสดีครับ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 
หมอดีครับ
นี่แหละค่ะ
สวัสดีครับ
โฉมหน้าที่ทำให้พวกเราหาย คุณหมอมีคำถามเยอะมากเลยว่าแบบเจ็บไหมความเจ็บนี้ในการทำอ่ะ
มันก็จะมีความแสบๆตึงๆหลังทำนะครับ
อยู่ที่คนด้วยแหละครับใช่ไหมอยู่ที่อาการ
อ่าใช่ใช่ใช่ก็เยอะเป็นเยอะเป็นน้อยด้วยอะไรเงี้ยครับ
อืมอยู่ที่อาการ
คือคือถ้าแบบไม่ได้เป็นเยอะมากเนี่ยมันก็แทบจะไม่เจ็บเลยอะไรเงี้ยครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเยอะหน่อยมันก็อาจจะมีความเจ็บหรือว่าความแสบตึงบ้างแต่ว่ามันไม่ได้เจ็บเหมือนในสมัยก่อนละ
อืม คือวิวัฒนาการเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วที่เขาบอกว่าผ่าตัดริดสีดวงเนี่ยเหมือนกับยิ่งกว่าคลอดลูกเนี่ย
อืมอืม อืม
มันจริงไหมหมอ
มันมันก็จริงนะครับเพราะว่าทวารหนักเราถ้านึกภาพเหมือนเป็น
อ่า
เอ่อเป็นทรงกลมแบบเนี้ยครับเอ่อริดสีดวงมันอยู่ด้านในเราต้องเข้าไปตัดถึงด้านใน
ครับ อืม อืม
อ่าเป็นรูปสามเหลี่ยมอย่างเงี้ยครับมันก็กินพื้นที่
โอ้โห เสียเสียเยอะ
ผิว อ่าเสียพื้นที่ผิวทวารหนักเยอะเท่านั้นไม่พอนอกจากเจ็บไม่พอทวารหนักตีบ
อืม อ่าเพราะมันเกร็ง
มากอีกต่างหากใช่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 มันก็เลยทั้งเจ็บทั้ง
อ่า ถ่ายยาก
หายยากทั้งหายนาน
อ่า อ่า
จนคนแบบขยาดเลย
ซึ่งมันเป็นวิธีการเดียวเมื่อก่อนนี้ที่ทำได้
อ่าใช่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 ครับใช่ประมาณสักสี่ห้าปีที่แล้วมันก็มีเทคโนโลยีเข้ามาใหม่
อ๋อ อืม อืม
นะครับเป็นตัวเลเซอร์นะครับเลเซอร์ที่ออกไปเนี่ยมันออกฤทธิ์โดยตรงกับตัวเซลล์เม็ดเลือดแดงถ้าพูดภาษาชาวบ้านง่ายๆก็คือมันไม่มีท่ออยู่
อืมฮึ อ่า
มีท่อเลี้ยง
อ่า
มีท่อเลี้ยงอยู่เลเซอร์เหมือนไปปิดก๊อก
อ๋อ
อ่าปิดปิด
ไม่ให้ไม่ให้เลือดมัน
ไม่ให้เลือดมาเลี้ยงเลยใช่ใช่ครับใช่
มันอ่าให้มันฝ่อไปเอง
ให้มันฝ่อไปเองใช่เพราะฉะนั้นถ้าเป็นแค่ด้านในอย่างเดียวโดยที่ไม่ได้มีส่วนด้านนอกที่มันยื่นออกมา
อืม อืม อืม
เรายิงเลเซอร์ปิดแล้วจบเลย
อ่า
นะครับเพราะฉะนั้นแผลมันแทบจะไม่มีเลย
อืม
diameter ตัวไฟเบอร์ที่ใช้เนี่ย
อืม
ไม่ถึงสองมิลเท่านั้นเองนะครับ
อืมอืม
อืม
แต่ว่าถ้ามันเป็นเยอะนะครับมีส่วนที่มันยื่นออกมาด้านนอกเยอะอะไรเงี้ยอันนี้เราต้องใช้เลเซอร์
อ่า อ่าอ่า
เปลี่ยนโหมดเป็นโหมดตัดชิ้นเนื้อตัดตัดออกบางส่วนอะไรเงี้ยไม่ให้มัน
อืม อ่า อ่าอ่า ซึ่งผมผมโดนแบบนั้น
บวมมากเกินไป อ่าใช่ใช่เพราะ
ผมโดนแบบนั้น
คุณหมอคะแล้วเขามันมันเกิดจากอะไรได้บ้างอะคะริดสีดวง
ทานยาเหน็บยา จริงๆก็มีได้หลายสาเหตุเลยบางคนก็อาจจะเกิดจากพฤติกรรม
อืม อืม
เรานั่งห้องน้ำนานๆเนี่ย
ครับ
ก้นเราหย่อน
ครับ
นะครับเลือดมันลงมาเลี้ยง
อืม
แล้วมันไม่ไม่ไหลย้อนกลับขึ้นไป
อ่า
อ่าเพราะฉะนั้นถ้าเรายิ่งนั่งเอาก้นหย่อนนานมากเท่าไหร่บางคนนั่งวันหนึ่งครึ่งชั่วโมงครึ่งชั่วโมงอย่างเงี้ย
อืม เพราะทุกคนเดี๋ยวนี้ติดโทรศัพท์ไงใช่ไหม
ใช่ทุกวันเคยมีคนไข้อายุยี่สิบกว่าเองแต่ว่านั่งในห้องน้ำเนี่ย
อืม
วันหนึ่ง
อืม
ครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงตั้งแต่อายุสิบขวบมันก็เลยเป็นได้นะครับ
อืม หนึ่งในพฤติกรรม
หนึ่งในพฤติกรรมแล้วก็บางคนนะครับด้วยเราไว้ทำงานเนี้ยเราดื่มน้ำน้อย
อ่า ครับ อืมอืม
อ่าพอเราดื่มน้ำไม่ถึงสองลิตรต่อวันนะครับทำให้ท้องผูกแล้วทุกครั้งเราต้องเบ่งเยอะ
อืม อืม
พอมันเบ่งเยอะมันก็เหมือนสควีซเลือดพอเหมือนไปเลี้ยงเลือดไปเลี้ยงเยอะขึ้นนะครับมันก็ทำให้ ริดสีดวงมันโตขึ้นโตขึ้นโตขึ้น
แล้วมันก็ไปคูด
อ่าใช่ใช่ใช่
ไปคูดด้วยเพราะมันก็เหมือนกับไปบาดใช่ไหมอืม
ใช่ พอท้องผูกปุ๊บนอกจากเรื่องของริดสีดวงทวารหนักมันก็มีแผลปริขอบทวารหนักร่วมกันมา
ครับ อ่าเนี่ยไงผมไงผมนี่แหละผมนี่คือครบทุกอย่างหมดแล้วครบทุกอย่าง
อ่า พอพอแผลปริขอบทวารหนัก
เออ
ตอนแรกมันอาจจะเป็นแค่ตื้นๆ
ครับ
พอมันสะสมมาเป็นระยะหนึ่งมันก็ลึกขึ้นเรื่อยๆ แล้วทำให้ตรงหูรูดเราเกร็งมากขึ้นอืมพวกนี้ก็แต่พวกนี้รักษาได้นะครับแล้วก็มายิงเลเซอร์
อ่า อืม ครับ ให้มันคลาย
ให้มันคลายอ่าให้ให้หูรูดมันคลายหลังจากนี้ก็จะได้ขับถ่ายได้ดีขึ้นนะ
อ่าให้มันคลาย ครับ อืมอืม
อืม
ครับเนาะแผลมันก็จะค่อยๆหายไป
อืมอืม ครับ
นะครับ
มันเกี่ยวกับเรื่องแบบว่าอวัยวะของเราด้วยปะคือมันมีส่วนลิงก์กันไหมเพราะผมรู้สึกว่ามันเกี่ยว ความรู้สึกของผมมันคือแบบว่า
หมายถึงว่าอะไร
หมายถึงว่าแบบสุขภาพทางเพศของเราอ่ะมันจะด้อยลงเพราะว่ามันเป็นแผลตรงนั้นอ่ะ
อืมอืมอืม อืมอืมอืม ใช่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 เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยว
เกี่ยวไหมครับหมอ อ่ามันเกี่ยวจริงๆนะเพราะว่า
เกี่ยวเหรอ
ใช่
มันมันเกี่ยวเพราะมันเป็นเป็นเส้นลิงก์เดียวกัน
มันมันใช่ก็เหมือนเหมือนเหมือนทำเสร็จช่วงแรกอาจจะยังแบบปัสสาวะได้ไม่ดีหรืออะไรอย่างเงี้ยครับมันมัน
อ่า ครับครับอ่าอ่า
มันแชร์เส้นประสาทด้วยกันตรง
อืมแล้วตอนที่มันเจ็บมันเป็นแผล
อ่ามันก็
มันก็มันก็จะลิงก์กันอ่
ใช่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 
อ๋อ
า
ใช่
คือต่อไปนี้จะดีขึ้นแล้ว
โอ้โห ผมก็กลัว วันนี้จะกลับมาแข็งแรงร้อยเปอร์เซ็นต์
ตอนนี้ฉันไม่ต้องไปพบแพทย์เก็บไข่แล้วเธอสามารถมีลูกได้ด้วยตัวเอง
ใช่เพราะหมออานนท์รักษาให้เรียบร้อยแล้ว
อ๋อ <laughs>
อ่ะสุดท้ายครับก็อยากให้หมอช่วยฝาก
ให้กำลังใจหน่อยเพราะคนกลัวค่ะ
ให้กำลังใจสำหรับ คือผมผมสำหรับตัวผมเองนะผมจะบอกกับทุกคนแบบนี้ว่าสิ่งที่ผมเจอมาเนี่ยผมมารู้กับตัวเองว่า
อืมอืม
ผมก็เป็นคนหนึ่งที่รอให้มันหนักมากๆแล้ว
อืมอืม
ไม่ไหวแล้วจริงๆคือสุดแล้วถึงจะมาหาหมอ
อืมอืม อืม อืมเข้าใจ
ซึ่งผมเป็นหนึ่งคนที่เป็นอย่างนั้น แต่พราวเนี่ยเป็นอีกหนึ่งคนที่เฮ้ยพอรู้ปัญหาปุ๊บรีบทำเลย
อ่าอ่าอืมอืม
เนี่ยความแตกต่างมันเกิดขึ้นแล้วคือเขาไม่เจ็บเลย
อืมอืมอืม
เขาชิลมากเขาแบบเขาไม่เจ็บเลยเขาแบบไม่เหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ของผมนี่พยาบาลเข้ามาหาผมทุกชั่วโมงอ่ะเพราะว่าผมไม่ไหวแล้วใช่ไม่ไหวขอยาขอมอร์ฟีนขอคืออะไรก็ได้ขอให้มันหายบรรเทาอะไรอย่างเงี้ยอยากให้หมอฝากถึงแบบคนที่เป็นริดสีดวงจริงๆตอนนี้ผมว่าเยอะมาก
<laughs> มันต้องฉีดฉีดยาเพิ่มฉีดยาเพิ่ม อืมอืมอืม คือคือจริงๆเป็นโรคโรคที่ สามารถรักษาได้พักฟื้นน้อยแล้วก็ไม่น่ากลัวเหมือนในสมัยก่อนอีกต่อไปแล้วนะครับเดี๋ยวนี้วิวัฒนาการอะไรมันมันดีขึ้นอย่างที่ที่เราเนี่ยเราทำมาปีละ
ครับ อืมอืม อืม
ปีนึงเนี่ยก็ที่เราก็ห้าห้าร้อยกว่าเคส
โอ้โ
โอ้เยอะ
เยอะเยอะ
หครับ
มาก
เยอะมากเยอะมากแล้วก็เราทำมา
ครับครับ
เลเซอร์อย่างเดียวนะครับประมาณสักห้าปีแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่เยอะมากนะครับแล้วเรามีประสบการณ์
ครับ อืม ครับครับ ครับ
ด้านนี้นะครับแนะนำให้มาตรวจนะครับถ้าถ้ามีปัญหาเรื่องนี้ไม่ไม่ไม่ต้อง
ครับ ไปดูรีวิวได้เลยเพราะว่าผมผมผมดูรีวิวหมอเยอะมากนะ
เสี่ยโบ๊ทนั่งดูรีวิวเป็นวันก่อนจะมาทำเนี่ยนั่งดูรีวิวเป็นวัน
นั่งดูรีวิว นั่งดูรีวิว ริดสีดวง
แล้วก็
หมออานนท์
แล้วก็บังเอิญเจอคุณหมอด้วยก่อน
เออเออ
พรหมลิขิตมากที่จะได้มาหาคุณหมอ
ผมลิขิตสุดท้ายก็เป็นเพื่อน เป็นเพื่อนผมเอง
เออ
นะครับก็เอาล่ะวันนี้ขอบคุณหมอมากๆเลยครับที่รักษาให้ผมแล้วก็น้องพราวนะครับให้เราแบบว่าจบกับเรื่องนี้สักทีหนึ่ง
ครับยินดีครับ ยินดีครับ ครับ
จุดความทรมานไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วก็ต้องขอบคุณนางพยาบาลทุกคนน่ารักมาก
ได้ละ นี่พี่พี่
นี่นี่น่ารักมาก
นะนะนะนี่นะ
นี่น่ารักมาก่
นี มาหาเราทุกชั่วโมงเลยขอบคุณนะคะพี่ติตตี้ใช่ไหมพี่นิน
ของของเธอน้อยของฉันนี่ อืมชั้นหกชั้นหก
พี่ใน
อ่าชั้นหก
ค่ะชั้นหกชั้นหกดูแลดีทุกคนมากันเยอะๆนะคะ ที่ไหนคะคุณหมอ
เอ่อโรงพยาบาลเวชธานีครับ
โรงพยาบาลเวชธานี
อืม
แผนกศัลยกรรมนะครับใช่แผนกศัลยกรรมครับ
ติดต่อได้เลย โอเค เดี๋ยวทิ้งช่องทางไว้ให้นะคะทุกคนข้างล่าง
ครับ ครับ
วันนี้สวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณคัรับขอบคุณครับหมอครับ
คร บครับสวัสดีครับสวัสดีครับยินดีครับ
ขอบคุณนะ
ครับ
ยินดีครับยินดีครับ
คะคุณหมอ <laughs>